บ๊ายบายทุกคน โอ้ สวยนะ โอ้โหมินครับลอยไปกลางอ่าวแล้วครับตอนนี้ ยอดเลย
สุดยอดเลยครับชิลเกิน
<laughs> แต่ดำดูเมื่อกี้มีเปล่า
ดำรู้ว่ามึกเอาต้องเอาไปเอาสน็อกเกอร์ก่อน
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง mintmintchannel แล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพวกเราสองคนนะคะ ที่ที่ไหนเนี่ยไต
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ สโมสรเรือใบอีกแล้วครับผม วันนี้ โควิดระบาดหนักครับตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลย เราต้องมาลงทะเลอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ โควิดระบาดไม่เท่าไหร่ตอนนี้ ตอนนี้หมึกก็ไม่มีตัวครับ โอ้ยหนักครับหนักครับช่วงนี้ หมึกก็ไม่มีตัวแต่ขอให้ได้ตกพอครับ จัดไป
วันนี้คลื่นแรงมากทุกคนเดี๋ยวมินจะให้ดูคลื่น คลื่นแบบโคตรแรงอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าหมายก่อนแล้วกันนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
โห
ไม้แรกครับ
โปรมินไม้เดียวโดนเลยอะ โอ้
โคตรสุดอะนะ
หมานเกินว่ะรับไม่ได้
แน่นอนอ่ะโอ้
หมานเกินอะ
นี่นะคะเรามา
ดูดิเหมือนเกาะมันเปล่า เอ้
เกาะครามนะจ๊ะ
ย
นี
โอ่้
เอ็กโบนซีรีส์นะคะ
เอ็กบนมาถึงก็ทำทำพิษแต่เช้าเลย
เขียวนะคะวันนี้ว้า
โอ้ ย
ย เอาถาดเลยค่ะ
ครับผม
หมันจะได้
โอ้จริงเกินว่ะโปรมินนะ
<laughs>
แต่ยังไม่ได้ตกตกไม้เดียวคนละไม้โดนเลย
อืม
ยอดไปเลยนะ โอ้ตัวแรกมาเร็วครับ
นอนอ่ะ
อ่าไปต่อต่อต่อตัวต่อไปครับ สุดยอด
ยอด สายประเดิมคันเราจ้า
มาเริ่มขั้นไม้เลยคร บ
เอ้ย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 
โดนโดนโปรมิ้นโดนครับ
โดนโดน
โปรมิ้นโดนครับโปรมิ้นโดนครับ นี่ของไต่ครับนี่ อาร์ จี ศูนย์หก ทำงานอีกแล้ว นี่ของโปรมิ้นครับ ยกได้ปะยกได้เลย เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ อ่ะเจอ นี่อันนี้ อาร์จี
นี
ศูนย์หนึ่งวะเนี่ย่
อาจีศูนย์หนึ่งจ้ะ
โอ้วันนี้วันนี้ชิคเกอรี่ทำงานดีครับในชิคเกอรี่ทำงานดี โอ้ไซส์เดียวเลยครับสองตัว โอ้ยอดจริง โมเมนต์ เดี๋ยว เจอกันตัวต่อไปครับ อ๋อ โอ้โปรมิ้นครับเอาอีกแล้วครับ
อ่า
โปรมิ้นหมันจังเลยครับ บินมาเลยอะดูดิ
เอ้ย อียะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมานจังเลยครับหนา โอ้ยอดจริงโปรมิ้นเรา
รอกรันรอกรัน
ยอดครับ ไอตัวนี้มันตัวสั้นมันอ้วนจังวะตัวที่อ้วนตกมาเห็นปะ <laughs> ไปครับไปเจอตัวต่อไปครับผม มาเรื่อยๆก็ยังดีครับดีกว่าเงียบกริบ
ไต่โดนแล้ว มึงปะเนี่ย
โอ้โหคันไหม้ไต่นี่มันสุดยอดจริง อย่าหลุดนะสัตว์
สวิงเหมือนจะไม่เต็ม เฮ้ยเฮ้ยมึงกับหลุด
ว้าว ยังอยู่ใกล้
ถอยหลังไปพอดีเลย
มีไซส์มีไซส์ครับ นี่ครับผม ว้าว
ไปดูตัวต่อไป
นี่ครับ เอาเรื่องนะตัวนี้ไม่ธรรมดานะลองนะ บอกเลยต้องลองต้องลอง ไม่ต้องพูดเยอะของนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ
ต้องลองเองค่ะ
ลองใช้ลองเอง
ไต๋เอสเอามาอีกแล้ว อืม
อ่าเฮ้ยสีนี้แม่งหมาน บอกเลย
อือหือ
โอ้สีนี้เอาเรื่องครับบอกเลยนี่ นี่ ห่วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูดิ
หล่นเรือ
สวิงสวิงยังจับอะ คิดเอาแล้วกันโหดไม่โหด
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วรวดเดียวด้วย อ๋อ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 
ว้าย เฮียลากเลย
หมึกอยู่ใต้เรือค่ะทุกคน ดูจับนวดเดียว
โอ้หมันจริงอ่ะหมันจริง หมันไม่หมันก็ดูเอาแล้วกัน โฟมินครับมาอีกแล้วครับโอ้เมื่อกี้
วายพีศูนย์เจ็ดค่ะทุกคน
กล้องมีปัญหาครับแบตรวมครับ
มีหยิบให้ดู
โหนี่วันนี้ชิคกี้ทำงานดีครับ เกาะคามเกาะคาม
วันนี้นะคะ ชิคเกอรี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะวันนี้
เกาะครามบางสะเล่ครับ
อันนี้ อาร์ จี เอ้ย วาย พี ศูนย์เจ็ดนะคะ
ไอวีศูนย์เจ็ด
โดนหมึกยิงดับปึ๊ดเลย
<laughs> ไม่เหลือ ไม่เหลือซากแล้ว
นี่
ไหนจุ่มน้ำหน่อยโปรมิ้นไอ้นี้มันตัวไหนวะนะตัวที่มันเป็นลายบ้ากปะ
ไม่ใช่
อ๋อเป็นตัวตัว
ตัวทองเทพ
ตัวทองธรรมดาอ๋อ
โอ้ จับเลยนะ
อ่า ยอดครับยอด
ไปดูตัวต่อไปค่ะ
ไปครับไปเจอกันตัวต่อไปครับ นี่ครับโปรมิ้นตกปลาครับผม น้ำเดือดทุกคนทุกคนน้ำเดือด ทุกคน เทวดาทุกคนค่อยๆเลยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยปรับเบรกอ่อนหน่อย ลืมบอกโอ้โหตีขนตัวเบลอเลยรุด ตายปรับเบรกอ่อนนิดนึงตีขนตีขนครับครับ ครับ ดูโดนมันจะรุด ดูดูเบรกดิให้ขอดูเบรกดิ นี่ครับโปรมิ้นครับ ไหนแล้ววะหายไปแล้ว โอ้
หายไปเลย
โหติดคนตัวเบลเลอร์เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวก็ได้ ครึ่งโลบวกแน่นอนเมื่อกี้ รอเลยรอน้ำเดือดเลย นู่นปะ นะครับเดี๋ยวน้ำเดือดเดี๋ยว ถ่ายต่อไม่ครับ
มาแล้วหมึกเพิ่งจะหาเจอ
อุ้ยจะมาไม่โดนด้วยดิ ดูนิดนึง หืม ตดเหมือนแบบ ท้องเสีย รูด หลายทีเหลือเกิน
นี่นี่มาแล้ว
เฮ้ยนวดเดียวได้เว้ย
หนวดเดียวสวิงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง นี่
ตัวจิ๋วก็ยังดีครับย้ายฝั่งมาแล้วครับเรา อยู่ฝั่งนู้นไม่ไหวครับ
โคตรแรงอ่ะคลื่นอ่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้สมอสมอผมสี่โลโปรมิ้นโยนปุ๊บ สมอวิ่งหนีเรือเลยครับ เฮียน้ำโคตรแรงอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยครับฟังก็คาม
อืมหยิบหน่อย
ได้มึกมาสัก ได้มึกมาสิบกว่าตัวได้
คนเดี๋ยวเราจะลงน้ำแล้วนะวันนี้นะคะ เราตกหมึกได้ น้อยหนึ่งเอง เราจะเล่นน้ำกันแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยว่ายน้ำก็ไม่เป็น
ช่วง ช่วงนี้ ช่วงนี้หมึกมันหาตัวยากครับหน้าร้อนไม่ไหว
ใช่
เราก็เลยมาเที่ยวดำน้ำกันดีกว่า ไปแล้วครับสกูบ้าครับ
เฮ้ยเสียวอ่ะ
โยนไม่ติดแต่ยากลงครับ
เสียวเลยอะ
เฮ้ย <laughs> สุดยอดไปเลยนะ
เอาไปบอกว่า
ลึกไหม ลอยแหมชูชีพ
เสียวอ่ะ
จับ
มันไม่ลงมาเขาหรอ
จับชูชีพไปดิ ลอยไหมยังไม่ใส่แว่นก่อนอ่ะตอนลงไป
ฮะ
ไม่ใส่แว่นก่อนอ่ะ
ลองลองลองลงมาก่อนไง
มันลอยลองปล่อยดิ เดี๋ยวเขาโดดไปช่วยมีอะไรไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่จมหรอก ชูชีพตัวขนาดนี้มันไม่จมหรอกแหม
เดี๋ยวลอยเข้าเข้าใต้เรือ
ว่ายเดี๋ยวนะเป็นว่าว
ว่ายไม่เป็น เฮียแล้วทุกคนว่ายน้ำไม่เป็นด้วย เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีเรือยางมาหาเราด้วย ไง
ฮะ
มีเรือยางมาหาเราด้วยหนึ่งลำ
ใครอะ
อันนี้แบบว่าเราอยู่เกาะส่วนตัวของเรานะครับพอดีผมซื้อไว้ครับเนี่ยครับ
เออเย็นน่ะ
เห็นไหม
ยอดเลยครับนะ
ยอดเลยไหม ไม่กล้ามีใครมาแน่นอนครับเพราะว่าถ้ามานี่ผมยิงทิ้งแน่นอนครับ เย้
ก็
ตอนนี้พกหนังกระติกไว้แล้วครับยี่สิบกว่าม้วนรอยิงเลยอะ อืมแดดร้อนจริงเลย เย็นไหมโฟเมน
เย็น
เย็นร้อนจริง กูว่า แล้วไม่ใส่แว่นน่ะ เดี๋ยวเขาลงไปด้วย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โมมินครับลอยไปกลางอ้าวแล้วครับตอนนี้ สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับชิลเกิ
<laughs>
น
แต่ดำดูปลาหมึกนี้มีเปล่า
ดำรู้ว่ามึกเอาต้องเอาไปเอาสน็อกเกิลก่อน
<laughs>
<laughs> อ้าวตายเอา
บ๊ายบายทุกคน คือที่มันเหมือนมันน่าลอยมันก็ลอยได้นะ
ลอยดิ ไม่ใช่แค่ชูชีพก็ต้องลอยดินะ
โอ้โห ยอดไปเลยครับ
ไหนขอก้มดูล่างหน่อยดิ
นี่มีคนมาเที่ยวด้วยเห็นป่ะ โอ้ สวยไหม โอ้โหโอ้ ครับ มาดำน้ำกันเหรอครับ อ๋อ เอาเลยที่สโมสรระบายนะครับ ที่เดียวกันไหมครับ อ๋อ อ๋อ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่หอยเม่นข้างล่าง
มันไอ้ปะการังมันอยู่ข้างนอก ดำไปดูไปล่ะ มันเป็นยังไงวะเขาเขาไม่มีแว่นอะดิ
พี่คิวน่าจะพร้อม
มีแว่นอยู่อันเดียว
เอาของของไปใส่ก่อนนี่ อ่ะเอาไปใส่
ไหนดำไปดูดิเขาเขาพาไปดูนีโม่
เย่ไปดูดิมีนีโม่เปล่า เขาบอกว่าตรงนี้มันมีนีโม่ เกาะยอ กำลังปั่นจักรยานอยู่ทุกคน ปั่นจักรยานในน้ำ เขาก็อ้วนด้วยนะดูดิ แล้วอ้วนก็ว่ายไป
เออไป เขาออกไปยันนู่นแล้วนะ
เจ็บตาเลย ไม่มีสโนว์เกิล ไป ไปเลยไต่ไปเลย ไปเลยไปเลย เขาเกาะชูชีพไว้เดี๋ยวจะให้เกาะไล่
อะไรก็ได้ก่อนชูชีพได้ไหม ถ้ามาครับถ้ามา
อืมโคตรเค็มอ่ะ
มันต้องไม่ชูชีพนะมันออกมาอย่างนี้นะ
ใช่ เอาไว้มาดูมั่ง สวยไหม
ถอยหน่อย
ใส่แม่งกระโปรงมากเลย
แถวนี้มีปะการังเว้ย มีปลาด้วยเมื่อกี้มันไปเขาพายปลาอยู่เว้ยวัน
มีมีนีโม่เก่าด้วย
เย็นลูก ส่งโมเก่ามาดิ
หืมโคตรเค็มเลยอ่ะ
บอก
โอ้ย เค็มจัดอ่ะ แต่เขาว่าเกาะมันสวยกว่านะ
อืมอันนี้อันนี้มันอันนี้มันเป็นปะการังคล้ายๆปะการังเทียม
ขนาดดูแบบ เออขนาดดูที่พี่แม็กถ่ายข้างล่างอะยังสวยเลย
ไอ้ที่เขาดำดำลงไปโคตรสวยอ่ะสดสดเป็นปะการังสดๆเลย
เอออันนี้มันแบบเหมือนแห้งๆนะ
เออ อันนี้ตัวนี้ไม่สวยด้วยต้องทำพวกแสมสารน่าจะสวยกว่า
เออ
ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ว่าทำไมคนถึงคนถึงไม่ค่อยดำน้ำที่นี่กันเยอะ
นะ
สังเกตไหมเรือมันจอดเมื่อกี้เราบอก
ใช่
ไม่มีอะไรให้ดูมากมาย ปุ๊บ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 ยังไงยังไงโปรมิ้น แดกน้ำเลยแดกน้ำเค็มเลย อร่อยไหม
เค็มอ่ะ อืมโคตรเค็มอ่ะ อ่า
กลับเวลากลับไปดูตีนเนี่ยนะมันหอยมงหอยเม้นอะ ลอยก็ไปอะ เหม็น ห้าทีแล้วยังไงถูกทีแล้วโปรมิ้น
ไป
ไปเจอกัน เดี๋ยวเราไปอัดเดี๋ยวค่อยอัดใหม่นะครับ
ฮะ คนนี้คือวิธีการขึ้นนะคะ ขึ้นจากข้างหลังเหยียบล้อขึ้นมา เกาะเครื่อง แต่ยังสนุกอยู่ คือยังไง
กระดองกระดอง
โอ้
ไอ้ดำไปจับก่อน
ทำไมยังใส่วะ ชอบใหญ่เลย และทุกคนเดี๋ยวมิ้น จะสรุปงานให้นะ ว่าวันนี้เราได้ปลาหมึกกับปลาเท่าไหร่อะจ๊ะ คลื่นลมโคตรแรงเลยเนี้ย น้าใส่ เดี๋ยวมิ้นส่งงานในโปรมิ้นเดี๋ยววันนี้ส่งงานให้ วันนี้โปรมิ้นส่งงานให้เอง
วันนี้ เข้าหน้าร้อนแล้วครับ มันไม่ใช่หน้าเบิร์ดครับ หน้าร้อนดีกว่าครับ ตีตีแล้วเมื่อยครับ
นี่นะคะ วันนี้ผลงานของเรา เราจะให้ดู มีปลาหมึก หนึ่งถุง น่าจะประมาณโลเกือบเกือบสองโลได้ แล้วก็มีเก๋าอีก เดี๋ยวนี้เอาเก๋าให้ดูก่อน มีประกาศเอ๊ะ นี่ ได้เก๋ามาอีกแปดตัวนะคะ นี่คือผลงานของเราวันนี้ ชิว หยุด โอเคทุกคนสายว่าไงคะ
ย่อไปเลย
<laughs> มันไปเลยใช่ไหม เล่นน้ำสนุกเลย <laughs> อ๋อตกใส่สักทีได้ไหม ไปแล้วทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง mintmintchannel ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
คุณว่านะสวย
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ใส่
เย้ <coughs> เมื่อกี้ไต่ดำไปดูปลานี่ให้ดูนกแก้วเห็นป่ะ สุดยอดไปเลย <laughs> ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ เดี๋ยวไต่พาไปดูปะการังต่อ ที่นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่บอกเลย อันนี้มันก็ไต่เองนะยังว่า
โอ้ย
เดี๋ยวจะไปสร้างก่อน
ลำไยไต่เนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โยชิคารี่มีจำหน่ายแล้วที่ช่อง mintmintchannel นะคะ นานาท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้ากับมินนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ mintmintchannel ได้เลยค่ะ